สวัสดีค่ะ วันนี้มา pick a card กันบ้างนะคะ มีทั้งหมดสองกองให้คุณเลือก ใครกำลังแอบปลื้มแอบชอบคุณตอนนี้ อาจจะเป็นปลื้มชอบนะคะ แอบมองอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าแอบสิ่งดีๆนะ ไม่ได้แอบเกลียดนะ <laughs> แอบชอบแอบปลื้มนะคะ อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่กองที่หนึ่งก่อนเนาะ มา คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครกำลังแอบชอบแอบปลื้มคุณนะคะ จะใช้เสริมให้ โอ้ หล่อเชียวนะคะ คนนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามนะคะ ก็คือเพศตรงข้าม แล้วก็คนนี้เด่นชัดมีความเป็นธาตุดินนะคะ อบอุ่นจริงใจ แล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ เออเออ เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็อบอุ่นนะคะ บุคลิกของเขาอะนะ นะ ชาวธาตุดินนะคะ คนนี้น่าจะเป็นใครสักคนที่ไม่เคยแสดงความรักกับคุณเลย แต่เขามีความปลื้มคุณนะคะ เออหมอโบน่าจะเป็นแบบแอบรักมากกว่า มันมันปลื้มถึงขั้นแอบรักเลยอะค่ะ คนคนนี้ ไม่ใช่แค่แอบชอบนะ คนนี้แอบรักเลยนะคะ หลงรักเลยล่ะ หนึ่งถ้วย ว้าว คนนี้บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่กลุ่มเพื่อนคุณในที่ทำงานคุณหรือกลุ่มห้องเรียนของคุณเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลในลักษณะของเพื่อนฝูงนะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณก็ได้ค่ะ เออ เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณหรือคนในกลุ่มเดียวกันกับคุณ คุณลองไปสังเกตดูนะคะ บุคลิกของเขาก็จะมีความเป็นแบบธาตุดินผสมธาตุน้ำแบบมีความโรแมนติกด้วยนะคะ อืม แต่เขาปลื้มคุณแบบปลื้มมากจนถึงขั้นแบบว่าแอบรักเลยแหละนะคะ ก็อาจจะมีได้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ หรือไม่ก็คือเป็นเพื่อนในกลุ่มของคุณนั่นเองนะคะ ขอไกด์หน่อยค่ะ หนึ่งใบ หรือว่าสามใบแล้วกัน เออ เขามีการแอบอกหักด้วยนะคะ ถ้าคุณมีใครแล้วนะคะ เขามีการแอบอกหักด้วยนะ อืม Queen of Cup นะคะ คนเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นเพื่อนคุณ ถ้าคุณรู้จัก คุณเคยคุย เขาเป็นคนที่ปลอบใจ เขาเคยปลอบใจคุณ เขาเคยคุยกับคุณค่ะ เออ เวลาที่คุณเสียใจ หรือว่าเวลาที่คุณท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะส่งกำลังใจมาให้คุณนะ เขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ อืม ส่องคุณอยู่ เป็นห่วงเป็นใยคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือในทางกลับกันนะคะ เขาคนเนี้ย ถ้าคุณแบบว่ามีใครมาจีบ หรือคุณมีแฟนแล้ว เขาก็จะเป็นแบบว่าเงียบๆ แต่ในใจของเขาอ่ะ เขาอกหัก เพราะเขารักคุณค่ะ โอเค ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ มาดูกองสองค่ะ ใครกำลังแอบแอบชอบคุณค่ะ อันนี้แอบรักนะ อ่ะ ว้าว คนที่เลือกกองนี้ คนที่แอบชอบคุณเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ ส่องคุณนะคะ ส่องคุณแบบว่าเช็คโปรไฟล์คุณนะคะ สืบ สืบประวัติ สืบโปรไฟล์ สืบความเป็นมาของ story คุณนะคะ เออ ในทุกช่องทางนะคะ เขาเป็นคนที่น่าจะเป็นมาจากโซเชียลอะนะคะ คือการส่องเนี่ยเขาส่องผ่านโลกออนไลน์เนาะ โซเชียล หรือว่า อ่า network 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 โอ้ย เอาละค่ะ คนนี้จะมีความเป็นชาวธาตุไฟสูงมากนะ รองลงมาก็จะเป็นชาวแบบราศีกันนะคะ ชัดเจน เขาจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีเสน่ห์ มี passion นะคะ อืม แต่บางทีก็จะมี มีนิสัยของความเป็นผู้ใหญ่สุขุมนะคะ โอ้โห โรแมนติกนะคะ โรแมนติก คนนี้ต้องบอกเลยว่า เขามีเสน่ห์แบบว่าสายแบบดูบุคลิกเขาแล้วอ่ะ เหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยซ้ำนะคะ เออ ภายนอกของเขาดูดีแบบเหมือน ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะเป็นแบบ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาแอบชอบแอบปลื้มเรา เพราะว่าเขาดูดีมาก เขาเป็นแบบว่าเหมือนแบบเพย์บอย เหมือนหรือว่าเป็นสายที่แบบว่า friendly มากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจลึกๆอ่ะเขามาแอบส่องคุณนะคะ เออ ความเงียบของเขาคือเขามาแอบส่องคุณค่ะ อืม คนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า friendly แต่พอถึงเวลาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เออ อาจจะมีแบบกิจกรรมพิเศษของเขาที่เขาชอบทำอย่างเงี้ย เขาเป็นใครคะ ขอดูหน่อย สามใบพอ เขาเป็นใครนะคะ เขาอาจจะเป็น เอ่อ คนที่อยู่ในการ ทีมงานคุณนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าเป็นแบบว่าแฟนคลับ หรือว่าอะไรที่แบบว่า เอาตรงๆอะค่ะ คือเขาเป็นคนที่เห็นความสามารถของคุณ เป็นคนที่แบบว่าเห็น โลกโซเชียลของคุณนะคะ ไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไร อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะ เออ สิบถ้วยนะคะ เอ๊ะ สิบถ้วยมันขึ้นว่าครอบครัว ไม่รู้ว่ามาจากฝั่งครอบครัวแนะนำให้รู้จักหรือเปล่านะคะ เป็นญาติกันเป็นอะไรกัน แต่สามถ้วยเนี่ยเป็นได้ทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ เออ เป็นคนรู้จักทางครอบครัวคุณ เป็นคนรู้จักทางเพื่อนคุณก็ได้เช่นกันนะ คุณเคยเจอเขาแล้วค่ะ คนคนนี้ คุณเคยเจอเขาแล้ว เขา เขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ อืม เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ ที่สำคัญนะคะ เขาปลื้มคุณค่ะ ปลื้มแบบเงียบๆ อันนี้คุณไม่เคยรู้ อันนี้คุณไม่เคยรู้นะคะ เอาละค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ